My Hero Academia ภาค VIGILANTE กำลังจะกลายเป็นอนิเมะแล้ว นี่คือเรื่องราว spin-off ที่ขยายโลกของ My Hero Academia แต่คราวนี้เราจะไม่ได้ติดตามนักเรียนฮีโร่ในโรงเรียน UA แต่เป็นกลุ่มฮีโร่เถื่อนที่ต้องเอาตัวรอดในเงามืดของเมือง จะเป็นยังไงเมื่อฮีโร่ที่ไม่ได้รับอนุญาตต้องต่อสู้เพื่อความยุติธรรม ด้วยวิธีการที่ไม่เป็นทางการ ภาคนี้เขียนโดยฮิเดยุกิ ฟุรุฮาชิ และวาดโดยเบธเทนคอร์สไม่ใช่ผู้เขียนเดียวกับ My Hero Academia ภาคหลัก ซึ่งเขียนโดยโคเฮ โฮริโกชิ มังงะมีทั้งหมด 15 เล่มจบ ในไทยเริ่มตีพิมพ์ตั้งแต่ปี 61 ตอนนี้พิมพ์ครบทุกเล่มแล้ว ถ้าทำเป็นอนิเมะซีซั่นละ 12 ตอน ก็คาดได้ว่าอาจจะมีประมาณ 3 ซีซั่น โดย VIGILANTE จะเป็นเรื่องราวที่เกิดก่อนเหตุการณ์ใน My Hero Academia ภาคหลัก เรื่องราวของ VIGILANTE จะพาเราไปติดตามไฮมาวาริโคอิจิ นักศึกษาหนุ่มที่ดูธรรมดาแต่มีอัตลักษณ์ลื่นไถล ที่ทำให้โคอิจิเคลื่อนไหวได้ไวกว่าคนปกติ โดยเงื่อนไขคือต้องมีส่วนที่แตะพื้น 3 จุดขึ้นไป แม้พลังของเขาจะดูไม่น่าสนใจเท่าฮีโร่มืออาชีพ เวลาใช้พลังก็เหมือนแมลงสาบ โคอิจิเติบโตมาด้วยความฝันที่จะเป็นฮีโร่ แต่ด้วยพลังที่มีทำให้ตระหนักได้ว่าเขาทำได้เพียงแค่ชื่นชมเหล่าฮีโร่ได้จากด้านล่างเท่านั้น แม้จะเป็นแบบนั้น โคอิจิก็ยังรู้สึกพอใจที่จะใช้ความสามารถของเขาในการทำความดีในชีวิตประจำวัน เช่น การเก็บขยะ การช่วยเหลือคนแก่ข้ามถนน การตามหาของหาย อย่างไรก็ตาม ชีวิตที่เรียบง่ายของโคอิจิก็เปลี่ยนไป เมื่อโคอิจิได้รับการช่วยเหลือจาก Knuckle Duster ขณะที่โคอิจิเข้าไปช่วยเหลือผู้คนจากวายร้าย Knuckle Duster มองเห็นศักยภาพของฮีโร่ในตัวโคอิจิ เขาจึงขอความช่วยเหลือจากโคอิจิในการตามหาที่มาของสิ่งชั่วร้ายบางอย่าง โคอิจิจึงไม่ได้เป็นฮีโร่ถูกต้องตามกฎหมาย แต่ทำงานช่วยเหลือผู้คนในฐานะ VIGILANTE หรือฮีโร่เถื่อนที่ไม่ได้อยู่ภายใต้การควบคุมของสมาคมฮีโร่ VIGILANTE คือบุคคลที่ทำหน้าที่ปกป้องสังคม และต่อสู้กับอาชญากรรม โดยไม่มีการรับรองจากรัฐ พวกเขามักเป็นผู้ที่ยึดมั่นในความยุติธรรม และเลือกลงมือกับสิ่งที่ถูกต้องแม้จะผิดกฎหมายก็ตาม และนี่เป็นโอกาสที่ทำให้เราได้เห็นความดิบเถื่อนของสามัญชนคนธรรมดา คนที่ไม่มีสถานะเป็นฮีโร่แต่ยังคงลุกขึ้นมาปกป้องผู้อื่น พวกเขาไม่ใช่ยอดมนุษย์ แต่ก็เลือกเดินบนเส้นทางแห่งความถูกต้องในแบบของตัวเอง โคอิจิไม่ได้ทำงานเพียงคนเดียว เขาได้ร่วมมือกับ Knuckle Duster ชายที่ไม่มีอัตลักษณ์แต่ฝีมือต่อสู้ขั้นเทพ และป๊อปสเต็ปไอดอลสาวที่มีอัตลักษณ์ช่วยให้เธอกระโดดได้สูงมาก ทั้ง 3 จึงเริ่มออกปฏิบัติภารกิจลับ เพื่อปราบปรามอาชญากรรมที่ฮีโร่ถูกกฎหมายมองข้าม หรือเข้ามาช่วยเหลือไม่ทัน แต่ทว่าพวกเขาไม่ได้เป็นเพียงผู้รักษาความสงบเท่านั้น แต่ยังต้องรับมือกับอำนาจมืดในโลกของฮีโร่ที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน เรื่องราวของ VIGILANTE ไม่ได้เน้นเพียงการต่อสู้ระหว่างฮีโร่กับวายร้าย แต่ยังขุดลึกลงไปถึงปัญหาของระบบฮีโร่ที่อาจไม่สมบูรณ์อย่างที่เราคิด มีทั้งอาชญากรที่ใช้พลังในทางที่ผิด องค์กรใต้ดินที่มีอิทธิพลมากกว่าฮีโร่ปกติจะรับมือได้ และฮีโร่เถื่อนที่ต้องต่อสู้ในเงามืด เพื่อความยุติธรรมที่พวกเขาเชื่อ Knuckle Duster เป็นตัวละครที่มีอดีตลึกลับ แม้จะไม่มีอัตลักษณ์ แต่หมัดของเขากลับเป็นอาวุธที่ร้ายกาจที่สุด ถ้าหากออไมเป็นเหมือนซูเปอร์แมนที่เป็นสัญลักษณ์ของความหวัง Knuckle Duster ก็เปรียบได้กับแบทแมนที่ยึดมั่นในความถูกต้องของตัวเอง เขาเป็นตัวแทนของคนที่พร้อมชนกับความถูกต้องของสังคม เพื่อสร้างความยุติธรรมตามแนวทางของตัวเอง โคอิจิเองก็มีพัฒนาการจากเด็กหนุ่มที่ไร้ประสบการณ์ สู่ฮีโร่เถื่อนที่ต้องพลิกแพลงพลังและใช้ไหวพริบ ซึ่งเขาสามารถพลิกแพลงไปมากได้ไกลเกินคาด แฟน My Hero Academia จะได้เห็นตัวละครที่คุ้นเคยปรากฏตัวแบบเซอร์ไพรส์ไม่ว่าจะเป็น Endeavor อาจารย์ไอซาวะและแม้แต่ออไมที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องในบางเหตุการณ์ แต่พวกเขาอาจไม่ได้มาปรากฏตัวในฐานะฮีโร่หลักเสมอไป ถ้าคุณชอบการต่อสู้แบบ street fight VIGILANTE จะมอบประสบการณ์แอคชั่นที่ดิบเถื่อนและสมจริง ไม่มีการพึ่งพาท่าไม้ตายเท่ๆ แต่เป็นการต่อสู้แบบใช้กลยุทธ์ การต่อสู้ประชิดตัว และไหวพริบที่ต้องลุ้นกัน จากตัวอย่างที่ปล่อยออกมา งานภาพถือว่าโอเคเลย แต่ต้องรอไปดูเวอร์ชั่นเต็มกันอีกทีในเดือนเมษายน ความคิดเห็นของผมที่อ่านจนจบแล้ว เรื่องนี้ไม่ได้สมบูรณ์แบบ แต่ได้สำรวจทุกแง่มุมที่น่าสนใจของโลก ที่เรื่องราวต้นฉบับไม่ได้ทำไว้ สังคมของซูเปอร์ฮีโร่ทำงานอย่างไร เกิดอะไรขึ้นกับผู้คนที่ถูกระบบทอดทิ้ง คนธรรมดาทั่วไปมีบทบาทหรือสามารถทำอะไรได้บ้าง โคอิจิเป็นตัวแทนของคนธรรมดาที่เลือกจะลุกขึ้นมาทำสิ่งที่ถูกต้อง แม้จะไม่ได้รับการยอมรับจากระบบใหญ่ก็ตาม พลังของเขาอาจจะไม่ได้หวือหวา แต่ใช้กลยุทธ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และนั่นทำให้ตัวละครมีเสน่ห์และเข้าถึงได้ง่ายสำหรับผู้อ่าน แม้จะมีช่วงที่เนื้อเรื่องเอื่อยเฉยบ้าง แต่โดยรวมแล้ว 15 เล่ม ถือว่าเป็นขนาดที่กำลังดี ซึ่งหากถูกดัดแปลงเป็นอนิเมะก็อาจจะสามารถขจัดจุดอ่อนบางส่วน และทำให้เนื้อเรื่องลื่นไหลขึ้นได้ และตัวละครโคอิจิก็เป็นตัวที่ผมชอบมาก My Hero Academia Vigilante คืออนิเมะที่ห้ามพลาดสำหรับแฟนๆ My Hero นี่คือโอกาสที่ได้เห็นโลกของฮีโร่จากมุมมองที่แตกต่าง ได้สัมผัสกับการต่อสู้ของเหล่าวีรบุรุษเถื่อน ที่ต้องเอาตัวรอดในโลกที่เต็มไปด้วยปัญหาอีรุงตุงนัง แล้วทุกคนล่ะครับ คิดว่า VIGILANTE จะออกมาเป็นยังไงในเวอร์ชั่นอนิเมะอยากเห็นฉากไหนมากที่สุด คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ